สวัสดีครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการสแกนเอกสารลงคอมพิวเตอร์แบบง่าย ๆนะครับ แต่ต้องใช้เครื่องปรินเตอร์นะครับที่สแกนได้นะครับ ทุกรุ่นนะไม่ง้อ driver ตัวเต็มนะครับ บางทีเราลง ติดตั้งปรินเตอร์เข้ากับเครื่องหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ บางทีเราต้องหา driver ตัวเต็มนะครับ เพื่อจะหาตัวสแกนเนอร์นะครับ เพื่อจะสแกนเครื่องบางเครื่อง ตัวปรินเตอร์บางตัวเนี่ยก็ไม่มีเขาเรียกว่าปุ่มสแกนเนาะจะต้องใช้โปรแกรม driver ในการสแกนนะครับ ทีนี้หมดปัญหาเลยนะครับ มีวิธีในการสแกนเอกสารง่าย ๆนะครับ ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับจะต้องไปที่ เริ่มกันเลยนะครับ ไปหาตรงนี้นะครับ Control Panel นะครับ ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่ Hardware นะครับ and Sound ตรงนี้นะครับ และไป Device and Printer นะครับ และไปเลือก Printer ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ คลิกขวานะครับ จากนั้นไปที่ Start Scan นะครับ แล้วก็เลือก เราจะ ถ้ามีหลายตัวเนาะ แล้วก็สามารถเลือก ตัวปรินเตอร์ให้ตรงกับรุ่นนะครับ แล้วก็ดูอันนี้คือประเภทนะครับ Document ก็ จะออกมาเป็น PDF นะครับ หรือว่าเป็น photo เป็นรูปภาพนะครับ เราเป็น doc ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับจะเป็นสีหรือว่า ขาวดำนะครับ ได้เลยนะครับ นี่ผมจะสแกนเป็นสีนะครับ ต่อไปให้เป็น Document นะครับ อันนี้ประเภทของรูปภาพนะครับ แล้วแต่เนาะจะเอาแบบไหนก็ได้นะครับ ลองรีวิวดูก่อน preview นะครับ จากนั้นก็จะได้เอกสารที่เราสแกนมานะครับ จากนั้นคลิก ตรงสแกนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะทำการสแกนนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้กับเครื่องปรินเตอร์ที่มีสแกนทุกรุ่นเลยนะครับ ที่ลง driver แบบไม่ตัวเต็มเนาะ ก็สามารถ ในการสแกนได้นะครับ ตอนนั้นก็ next นะครับ แล้วก็กด import นะครับ ก็จะได้ตัวที่สแกนนะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็คัดลอกนะครับ คัดลอก Copy เนาะเอาไปไว้ที่อื่นได้นะครับดับเบิลคลิกดูนะครับ เป็นไฟล์ PDF นะครับอันนี้เครื่องหมาย ก็สแกนลงในเครื่องได้นะครับ อันนี้ก็จะใช้ในการแก้ปัญหานะครับ ในการหา driver ตัวเต็มไม่เจอนะครับ บางทีก็เอ๊ะจะเริ่มสแกนยังไง นะครับ ก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับ ไปเปิดที่ Control Panel นะครับ Control Panel เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปหา Device and Printer นะครับ แล้วก็ เลือก Printer ที่เชื่อมต่ออยู่ คลิกขวาแล้วก็กดปุ่ม Start Scan นะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ แล้วก็เลือกจะเป็นรูปภาพหรือว่าเป็นเอกสารนะครับ เลือกไปที่ Document นะครับ ต่อจากนั้นก็กด Preview นะครับ Preview แล้วก็กด Scan นะครับ เครื่องก็จะ สแกนเอกสารนะครับ บางเครื่องอ ต่อปรินเตอร์นะครับ ลง driver เสร็จแล้วเอาลืมตัวเต็มนะครับ ก็หาปุ่มสแกนไม่เจอก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับ ได้ทุกรุ่นนะครับนี่ครับ import เข้ามา มาแล้วนะครับทดลองสแกน 3 แบบแล้วนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ถ้ายังไงก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ